ว่าพี่ตุลังกวางไหวตายเองเวงเอเวงจะต้องทำให้จำไม่ มันดูทุกเหยียบจมูกท่านเจ้านาย พลังเปล่าปลายให้ปรับปริน ให้มันปรินปลีเพลง เรื่อยลาว พลังเปล่าปลายให้ปรับปรินให้มันปรินปลีเพลง เสียงนี้เสียงพี่ดิกอะ พี่ดิก เปิดประตูหน่อยสิไม่ต้องพล้มไม่ต้องพล้มไม่เพลิด โอ้ยดิกจริง ชัดพลูพลาดพลูพลู กินเป็นเพลินปลีเป็นพลังปลา พอปลาเพลยเหยียดแหม่มข้าวเปรี้ยงพลูเพลาพลาวพลาน พลูปราด พี่ดิก เปิดประตูให้ผมเถอะไม่เพลิดให้มันกินปลีเพลงเปรียวเพลงพลูปลีนั่นแหละ ให้มันปลายปลายพลองปลายปลิ้นไปเลย เปิดประตูให้ผมนะครับ ผมจะบอกพี่เรวัตให้ขึ้นเนินให้พี่ ไม่เปล่าไม่เปล่า น้องวิ่งกับ ไอ้ดิกมันไม่เปิด ปล่อยดิกกับผมมันศัตรูกัน เรื่องอะไรอ่ะมันโกรธผมเลยครับผมได้กับแม่มัน ได้กับแม่พี่ดิก หันเล่มได้กับแม่มันมันพลอกเจ็ดแปรมมันพลอก แม่มันนั้น ฮี่เป็นตุ๊ด เจ็ดแปรมขี้พลอก มันแปลงไงพอโพลดพอโพลดเราโพลค่อยไปต่อเปิดประตูพอเราแปลงพุ่นแปลไปตึงมันปลีเปล่าไม่เปลิด ได้กับแม่พี่ดิกนอกจากแม่ผมได้น้องสาวเหมือนกันลูก น้องสาวพี่ดิกมันอยู่ ช่วยใจได้เละนะ เด็กอย่างเศร้านี่ โอ้จัด ที่น้องมัน น้องมาจัดฮีเต่า ฮีเต่าตั้มเพชรแปรมันพลูปลื้อว่าบ้านน้องพลูปรีเปล่า ฮีเต่าตั้มน้องมัน โอ้ หลานนกว่ากันเจ็ดแปรมคลีพลอกมันปรีพลอกแม่มเปิดประตูไปเพลงกันปรีปลาไอ้ปรีพลัน พี่เด็ก เปิดประตูผมจะเล่าให้ฟังว่าที่ผมรู้จักกับผู้หญิงมาแล้วกี่คนนะ นุชรีก็สุดยอดแต่ยังไงก็โพตานก็ไม่น้อย แล้วก็ ดวงมาร เมื่อกี้นะ จริงๆอ่ะ เข้า เที่ยวบอกว่าพรหมชาติเจ็ดอันเลย ลมพลาดเพชรพลังพลี พลังพลีนพลองเพื่อนพลองเปล่า หน้าปลอกผลุดมันเพลาปลาปลีปลาน จัด เพลพระบัดโผล่ พระเหยียดแม่ม อู แม่มหน้าเปลือตูแบบพลัง ไปพลังเรื่องเก้าลาวเรื่องเพชรเป็นปีบ้า จริง กูกดไม่ผิดเรื่องกูพลอปัน นะครับ นุชรีก็สุดยอดขาวจั๊วเลยนะ แล้วก็ แม่มเพลปลุกเพลปลูมันเพลง มันไม่ปลายพอเราเปลือปลูปั๊บมันต้องปรีปลูปลายไม่เปลือไม่เปลือปลายแบบนั้นไปซะ ถูกแกข้างหนังโรง มองนักหน้า ว่าถูกกักข้างหนังรองมองหนักหน้าอนุจา ตัวเราไม่เอาไหน หมดต้นแต่งเอาตัวเราได้ปลอดภัย จะมีใครช่วยได้ง่าไม่มี เรวัดปีขนาดนี้พี่รู้ไหมนะพี่นะ จะเวงน้องต้องตายไว้เป็นปี และโศกกำจัดวัดวังหนังโศกีกระไปที่เรวัดผู้จัดการแม่เอ้ย ผู้จัดการ เรวัด เรวัด เรวัดเรวัด ไปช่วยเว้งกันจ้าไอ้เว้งติดอยู่ห้องใต้ดินแล้ว น้องเรวัด น้องเรวัดลุกขึ้นจะกับ เอาทำไม ไปช่วยไอ้เว้งกันเอาเชเวงเป็นยังไง บักแก้วมึงมาแล้วนะ เรียบร้อยบริบูรณ์มาแล้ว เหยียดแมมโดทำริดแล้วตายพอโดแล้ว เงิน2 ปีที่เข้ามา ป่าต้องใจ โอ้มาทำไรกันล่ะ ว่างั้น2 ปีที่มาป่าต้องใจเรื่องอะไรหรือนายกล่าวกัน มีปัญหาอะไรในรายงาน ดูอาการ ที่มาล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 ังมันเรื่องอะไรฮะ ไปช่วย ไอ้เวียงเตี้ย ทำไมใช้เวียงมาอะไรไอ้เวียงทุกข้างห้องใต้ดินเอา ห้องใต้ดิน อันเนี้ย ห้องใต้ดินบ้านตันเจ้าคุณ ไปทำไมที่นั้นน่ะ มึงแลกมั้งแต่บักแก้วอย่ายัดเตะกูนะ คือปันนี้นะ ถามมาไปทำไมที่นั้น คือ ไอ้เว้งมันดับปากเลยว่ามันอีจ้างความดีแต่ว่ามันก็ปิดใจรายการให้รุงกัน มันว่าดันเจ้าคุณนั้น อีด อย่าร้องที่เหยียดแม่มรวมมันเด็กเดียว ลูกน้องกูต้องเข้มแข็ง มัน ว่าตันเจ้าคุณอีกามันไปแก้เกณฑ์เอาลูกตันเจ้าคุณในดังเอก ช่อย ครับ นอน แต่ว่าไอ้เวง น้องเต้นไม่เจ๋อ น้องก็น้องเถอะ มันสร้างความชั่วมันทำลายกูทั้งหมดเลย กูอยู่สบายแล้ว มันทำความชิบหายกับกู นอนกันนอนเหยียดแม่มเอานอนบอกแก ไม่ใช่น้องกูนี่ ไม่ใช่น้องกูได้ลำ อย่าไปช่วยไม่ใช่น้องกูนี่ อย่าไป ไม่ใช่น้องกู แต่ว่าปันเปลื้อน ไอ้เวงพ่อมึงเหรอไม่ครับไม่พ่อก็นอน น้องเรวัตกับ ปันเปลื้อนรอปีกันน้องกันเลือดมันต้อง ก้นกว่าน้ำ นะครับ น้องเวงมัน กูบอกก็ว่าไอ้นอน กูจะไม่ช่วยอีกต่อไปแล้ว ตายแต่ทำไมนั้น ไอ้ปันปลื้อนี่นะน้องนะ ผีกันน้องกันมันมีพิษคนเรา เคยมีเดินตู้กว่าตาลอดไม่มีเคยที่เดิน ทางเรียบที่ ผู้โดยดอกกุหลาบมามีไหม นั่น รอยวิ่งอะมันยิ่งเอามันเพราะมันกายิ่งรักมันไม่ไปข่มขืนลูกใครเมียใคร มันทำสิ่งที่กูห้ามมาตั้งนั้นดวงมารกูขอร้องอะไรมันก็ทำ มันทำเพื่อกัน ไม่ใช่น้องกูนี่ ตาย แต่ที่คุณลาวผมคุณว่าเป็นปลื้อนี้แม่รจนานูแกสั่งเอาไว้ ว่ามันแบบปลื้ออย่าทิ้งน้อง ที่วันเมื่อน้องตกลำบากวันนี้เราพี่กันน้องกันเราไม่คบเราไม่ยุ่งจริงนามตระกูลเดียวเพื่อนกันยังแรงว่าพี่น้องตื่น ใช่ไหม มันตัดไม่ขาดนี่ก็มันเนียน พี่กับน้องพ่อกับลูกนี่ ตัดไม่ขาด ดูดวงวิญญาณแม่รจนาดู ถ้าปันปลื้อแกกุบไปเกิดแล้วก็ดีถ้าดวงวิญญาณไม่เกิดดี แกต้องเสียใจ นี่เหมือนพอยก ช่วยที่นวลมันเนี่ยการนั้นว่าแกตายไปแล้วแกคราวจนว่าแม่นิดตามแกไปกัน เห็นไหมเขารักกันจริง ไอ้นี่ก็เหมือน พี่กับน้องทุ่มหรือนายแล้ว อันนี้ แม่รจนาแกต้องเสียใจว่าเรวัตนี่ถึงน้องเรวัตนี่ใจดำแม่กวากไว้แล้วก็ ไม่ใช่น้องกูนี่ ยังตอนเลยอยากตอนเลยไม่ใช่น้องกูได้รับ เรวัต ควังแม่นะลูก เจ้าเอง เข้ามาแม่ใกล้ๆที่นี่ก่อนแม่จะสิ้นลมหายใจ วัด เวงก็เป็นเด็ก ขี้แย เป็นโรคออดออดแอดแอด อย่าทิ้งน้องนะ รับปากแม่สิวัด พ่อของเธอตายตั้งแต่อยู่ในสนามรบ เรามีพี่น้องสองคนนะลูก เรวัตรับปากแม่ นะ อย่าทิ้งน้อง วัด เจ้าเองอ่ะ เป็นเด็กพุงโลก้นปอด วัด ไอ้จ้อย ยัดแม่ไปช่วยมัน ไม่ใช่น้องกูนี่ จัดชุดยอดเลยมึงกูกราบเลยมึงพูดจนไหว เราไม่ใช่ธรรมดานะ ทีนี้จะไปช่วยสักทีจะยังไม่ช่วยเลยมัน ไม่ใช่น้องกูหยัดแม่ง แล้วพี่กับน้อง เราต้องช่วย จะช่วยดีพี่น้อง น่าจะต้องช่วย เหตุเพราะด้วยคุณแม่แกร้องสร้าง แต่ตัดขาดญาติมิตรพี่น้องจังดานุ เพราะคำสั่งของแม่นั้นแน่นอน จะเวน้องจะดื้อด้านสักปานไหน ต้องทำใจให้ได้ไม่ต่อต้อน ตัดสินใจช่วยน้องชายไว้ก่อนหลับชวนกันเชิญไปที่บ้านท่านเจ้าคุณ เฮ้ยท่านเจ้าคุณ ชเวง ชเวงน้องรักของพี่ คนงานทุกคน ที่อยู่ในหน้าโรงงานใครอย่ายิงชเวงนะ นี่เรวัต ถ้ารักผมปล่อยชเวง เวงน้อง เพราะฉะนั้นคนงานทุกคนที่เป็นลูกน้องไอ้จอยใครอย่ายิงไอ้เวง ไม่ใช่น้องกูได้ ชเวง พี่วัด พี่มาช่วย กูมาช่วยมึงไง ผมขอบคุณบ่าว ที่การุณมาช่วย ว่าผมก็ตอดประดับไฟพี่นาในครั้งนี้ โชคไม่ดีชีวิตก็ปิดรูล พี่ไม่ช่วย ชีพของมวย ลองเป็นจุล ความการุณของพี่ มิเสื่อมคลาย พี่วัดผมขอบคุณหยุดไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ไอ้เวง ต่อไปมึงไม่ต้องเป็นน้องกูอีกแล้วมึงขาดพี่ขาดน้องกับกูตั้งแต่วันนี้ ทำไมเด้อพี่ ไอ้เลวเอ้ย ไม่มีใครที่ดื้อด้านเหมือนมึงกูไม่เคยพบ ห้ามว่าดวงมารอย่าไปยุ่งเกี่ยวมึงก็จัดการเสีย กูอยู่สบายแล้วมึงมา ทำลายจนหมด ทำไมมึงเลวอย่างนี้ แม่ครับ มันด้านมันดื้อผมทนไม่ไหวนะแม่ ไอ้เวง มึงอย่าเป็นน้องกูอีกต่อไปเลย พี่ ผมไม่โกรธพี่หรอก พี่จะตบพี่จะเตะพี่จะต่อยก็ได้ เอาที่พี่ตบน้องไอ้บ้าเอ้ย ไม่มีคนไหนที่บ้าเหมือนมึงแล้ว นะ แกมันดีแต่เรื่องผู้หญิง เรื่องอื่นแกสู้ก็ไม่ได้หรอก ไอ้เวง กูอยากจะฆ่ามึงจะได้ทำอ่ะ พี่ฆ่าผมแต่พี่มึงอย่าท้ากูนะ กูยิงหัวมึงดีกว่าไอ้คนอื่นยิง ไปเถอะ พี่วัดหยุด คือกูสั่งให้หยุดได้ยินไหมแล้วออกจากที่นี้ก่อนที่กูจะฆ่ามึง กูนับ1 ถึง 3มึงไม่ไป กูจะยิงหัวมึงเอาปืนมาเอาปืนมา ปืนหัวหยวกอ่ะ โอ้มันเล่นด้วย นี่ กูจะยิงหัว กูนับ1 ถึง 3 1คือพี่ 2เย็ดแม่นั่งอยู่ทำไมใครไม่พามันไปบน ไปกับกูกูพาเองดีว่ามา น้องเรวัตกับเรื่องนี้ผมก็ขออย่าแบบก็ทิ้งใจหรือไม่ ไม่ใช่น้องกูนี่ แม่ ผมอยากรักมันนะแม่นะ คำของแม่ไอ้วัดไม่ลืมหรอก แต่ผมจะปล่อยมันสักพักหนึ่ง นะแม่ ปีหน้าผมจะพาไปบวชพร้อมกับผมนะแม่ ดวงวิญญาณแม่จงสงบเถิด ออกจะสูญดินสิ้นควา รอเสียงพระเอกรำ จะสูญดินสิ้นกว่ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดสายเลือด เอ้ยแม่ เตือนไอ้ วัดนึกคำ ของมารดาก่อนจะตาย ไม่อยากให้วิญญาณท่านเสียใจ ว่านมคมคืนไม่ชื่นหนัก แต่น้องรักมันดื้อด้านแม่ ผมจะทานไม่ไหว แต่จะบวช กับพรหมมันแม่ได้แม่มั่นใจถึงอย่างไรพี่กับน้องต้องพึ่งพา อ๋อใจแหวงน้อง อย่าเด้อ เขาเป็นเช่นนักรัก เฉวงน้องนี่ก็เป็นเช่นนักรัก แน่นอนนักจะเสเพล แต่ชาวเองเสน่หา ยกนี้ท่าน ให้พ่อเอ็นเป็นควันตา เมื่อหมดเวลาจะต้องพลาก และจากกันไป มันก็จีซี่ตาแม่นายังกาปราด เป็นหนักปราด ไม่ผิดพลังมังตรงไหน หากผิดพลาดบาดบทกลอนในตอนใด โปรดอภัยเถิด และโปรดอภัยเถิดญาติปราดทุกคน ให้พี่น้องได้รับ กับผลที่ ให้โชคดี ให้ญาติพี่น้องท่าพ้น นั่งก็บ่อนเทพเทวา พ่อลุงยก และบรรดาลดนแล้วไงทุกคน สุขสันต์นิรันดร ให้ทุกคนสุขสันต์ นิรันดร